ก็ต้องขอบคุณหัวหน้างานสำนักงานปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็คือให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอ่างเก็บน้ำนะฮะว่าด้วยเรื่องของการจัดการภัยแล้งน้ำท่วมนะครับอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะในช่วงฤดูฝนนะฮะก็จะมีอ่างเก็บน้ำอยู่ทั้งหมด30อ่างที่ควรจะสร้างแต่ตอนนี้สร้างไปแค่11อ่างนะฮะซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับแล้วถ้าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตอำเภอหล่มสักต้องสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำย่าอ่างน้ำเราอ่างห้วยหินโงนนะครับอันนี้เป็นต้นนะฮะก็คือ หัวหน้างานสำนักงานปภ.จังหวัดนะครับขอให้ผมประชาสัมพันธ์ช่วยเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่างเก็บน้ำบ้านเราเนี่ยเยอะนะครับก็ไล่สร้างมาเรื่อยๆนะครับโดยโครงการเนี่ยสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสร้างมาตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่อำเภอหนองไผ่นะครับอำเภอเมืองเนาะแล้วก็มาอำเภอหล่มสักหล่มเก่านะครับถามว่า น้ำจากเขตจังหวัดเลยนะครับซึ่งเป็นต้นน้ำของลำน้ำป่าสักนะฮะแล้วก็อ่างเก็บน้ำที่อยู่แยกย่อยเนี่ยนะครับมีหลายอ่างด้วยกันนะฮะก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำลำน้ำสาขาเขาเรียกว่าลำน้ำสาขานะครับอย่างที่ผมเคยนำเสนอคลิปอ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับก็ผมก็นำเสนอผิดไปนิดนึงว่าพิมพ์เป็นว่าเขื่อนนะครับจริงๆไม่ใช่ก็คืออ่างนะฮะอ่างเก็บน้ำเนาะ แต่ถามว่ามันมีผลกับเรื่องของน้ำท่วม ในเขตอำเภอหล่มสักไหมมันก็มีนะครับเพราะว่าเป็นลำน้ำสาขานะฮะแต่ว่ากรมชลประทานเนี่ยวางโครงสร้าง รางระบายน้ำนะครับนะของชลประทานนะฮะ เป็นคือเขาเรียกว่าวางระบบเลี่ยงไปนะครับก็ลงไปอยู่ที่ปากดุกนะฮะเพื่อที่จะเลี่ยงพื้นที่เศรษฐกิจในเขตอำเภอหล่มสักให้ได้มากที่สุดแล้วถามว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาในเรื่องของการ ป้องกันน้ำท่วมเนี่ยก็อย่างที่ผมไล่มาก็ต้องโอ้โหสร้างหลายอ่างเหมือนกันนะครับแต่ที่มีโครงการนะครับซึ่งนำเสนอโดย ท่านสส นะฮะจักรรัตน์นะฮะจักรรัตน์ผู้ช่วยสสเพชรบูรณ์นะครับ ก็ได้ขอกรมชลประทานนะฮะเร่งสร้างเนาะเร่งสร้างแต่จริงๆเนี่ยผมดูข่าวเขาจะมีการสร้างในปี67แต่นี่มันก็เลยมาแล้วนะครับเอาไปมาก็เลยแบบมีการสำรวจการจัดประชุมสัมมนาจัดโอ้สำรวจความคิดเห็นว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอะไรไหมที่หอประชุมอำเภอหล่มสักเนาะก็แล้วท่านจักรรัตน์ผู้ช่วยสสจังหวัดเพชรบูรณ์เขต2นะครับนะตอนนี้อยู่ไม่รู้ย้ายพรรคหรือเปล่านะฮะก็ผลักดันนะครับ อ่างเก็บน้ำ ห้วยสะดวงใหญ่นะครับซึ่งเป็นลมเป็นต้นน้ำของแม่น้ำป่าสักก็คือเป็นลำน้ำย่อยของเขาเรียกว่าลำน้ำสาขาของแม่น้ำป่าสักอีกทีนึงนะฮะแล้วก็มีการผลักดันที่จะสร้างเขื่อนนะครับประมาณตัวนี้น่าจะปี70แล้วล่ะเพราะว่าแต่ถ้าปี70นะครับผมบอกเลย ปีอันนี้ปีอะไร6 68 69โอ้โหก็ยังลุ้นน้ำท่วมอยู่นะครับมันก็ยังช้าอยู่นะครับแต่ในเขตพื้นที่เนี่ยถ้าสร้างได้เนาะจะป้องกันอุทกภัยหนักในเขตอำเภอหล่มสักได้เยอะเลยนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด4โครงการด้วยกันที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็คือมีโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ตำบลท่าอีบุญนะครับ ก็คือจริงๆเขตถ้าตรงนี้ถ้าสร้างก็คือมันจะมีเป็นเขตพื้นที่อุทยานด้วยนะมันก็เลย มีปัญหาเรื่องสำรวจแล้วก็ขอสร้างนะครับแล้วก็มีโครงการเพิ่มความจุของอ่าง อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นเนาะนะครับ คืออันเนี้ยคือไม่สร้างอ่างหรือบางทีเนี่ยบางที่สร้างแก้มลิงได้ก็สร้างนะครับ แต่ว่าอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นนี้ก็อาจจะไม่มีพื้นที่ในการสร้างแก้มลิง แก้มลิงก็คือเวลาเราปล่อยน้ำ จากอ่างเก็บน้ำหลักนะครับเก็บไว้แก้มลิง เหมือนอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่นะครับ ก็คือใช้หลักการเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอ่างเก็บน้ำ ที่สร้างเสริมนะเป็นแก้มลิงเนี่ยก็คือเวลาเราปล่อยน้ำก็จะปล่อยจากแก้มลิงเป็นหลักนะครับ จะสังเกตว่าน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่เนี่ยไม่ได้ล้นสปริงเวย์นะครับ เพราะว่าปล่อยน้ำไปไว้ที่แก้มลิง แล้วก็ปล่อยจากแก้มลิงอีกทีนะฮะ แล้วก็มีโครงการ ผ่านน้ำพื้นที่ตำบลตาลเดี่ยวนะครับลดปริมาณน้ำไม่ให้เข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอหล่มสักเนาะแต่ก็เนี่ยก็ต้องดูว่าผ่านไปไหนนะครับ <laughs> นะแล้วก็4นะครับนะฮะกรมเจ้าท่าขุดลอกเนาะถ้าแก้ปัญหานี้ก็คือแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตอำเภอหล่มสักนะครับแต่ถ้าจะแก้ได้จริงๆก็ต้องสร้างอ่างเก็บน้ำอย่างน้อยเนี่ย30 อ่าง ซึ่งตอนนี้ อ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับที่สร้างไปแล้วเนี่ยมีแค่ 11 อ่างนะจาก 30 นะเพราะอะไร คือมันสร้างมาจากไล่เรียงมาจากที่อำเภอหนองไผ่ไล่มานะครับ มันก็จะสร้างอยู่2ฝากฝั่งของตัว จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะสองฝากฝั่งของลำน้ำป่าสักนะครับ ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาเนี่ยก็จะสร้างอ่างเก็บน้ำไว้ด้านบนก่อนที่จะไม่ให้น้ำมันไหลลงแม่น้ำป่าสักเพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าเขตอำเภอหล่มเก่าเนี่ยนะครับ อันนี้ห้วยสะดวงนี่ก็ยังอยู่หล่มสักนะฮะยังไม่ได้เข้าหล่มเก่านะหล่มเก่าเนี่ยมีแค่น้ำเฮียนะครับแล้วคิดดูว่าต้องสร้างอีกโอ้โห19 อ่างนะครับเพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมได้เต็มประสิทธิภาพนะฮะก็ลองมารอดูต่อไปนะครับว่านะแต่เอาห้วยสะดวงก่อนนะครับ